ไงอันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้น โอเค นี่ไง I love you
อะอะไรล่ะคะ
สอนทำ I love you
เต้ ติ๊กติ๊กเฮ็ดว่าเป็นนี่ เพิ่นเฮ็ดเป็นเลยเพิ่นว่าแตนดูนี่ดูนี่ เฮ็ดเป็น
มันจะชนรถ
ไอ้ที่บอก61เตะเออนั่นเห็นว่าเมื่อวานนี่ไอ้ตันบอกให้เขียนเลข <laughs> นี่เด้เลขลาง โอ้เลขหน้าดิ889คน <laughs> เนาะ889เลยเนาะ
จอดไม่ได้ล่ะ เอาไปดูได้
หนึ่งมา696โอ้เลขออกงามเนาะ969 969ลอตเตอรี่ถือฝุ่นยุสุรินทร์ฝุ่นผู้หนึ่ง เขาลงมังหันย้ายนั่นว่าถือ
ตัวตีแม่เลย
น่ารักทั้งสองคนค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คืออะไร
ทิศเพชรเขียนเลข6
บอกตอนไหน
อยู่กับไปตันเลย
อืม
น้องเพชรบอก601น้องพลอยบอก6075 <laughs> เพิ่นว่าถูกเลขน้องเพชรที่เขียนบอกเมื่อวานตอนไลฟ์สด
หนอ
61เก่งมากขอบคุณค่ะ คนที่ถูกก็โชคดีไปนะคะคนที่ไม่ถูกก็ถือว่าดวงยังไม่ถึงนะคะสู้ต่อไปเขาว่าเวลาตรวจลอตเตอรี่เขาจะบอกน่าเสียดาย
หรือเปล่า
ยังมีหวังอยู่อะไรนะ <laughs> งวดหน้ายังมีเนี่ย ออกแล้ว91ออก
แม่ดอกทำแบบ
นี่ 61 อ๋อ
พี่ แบบ
พี่แอนไม่มีค่ะพี่แอนหยุด พรุ่งนี้ค่ะ
มี
อะเอาไม่มีที่ไหนจ๊ะ
ตะวันแดงอุดร
เอาเหรอ
มัดผมก่อนมัดผมให้แม่
หมดวันหยุดแล้ว
เอาเหรอ
ก่อน แม่มัดผมให้แม่ก่อน
มาที่หน่อยค่ะ
อ๋อนี่รอลุงมดตัวนี่
ผมยาวแม่
ผมยาว
โอ้
มาแกะ
ไหม
ยแม่นึกว่าแม่หยุดอยู่
ผมยาวปะ
หนูถูกค่ะคุณยายขอบคุณทิศเพชรจ้า
พี่ว่าแกะ
ทิศเพชรทิศเพชรโอ้ทิศเพชรเป็นคนโชคดีงวดนี้
โอ้ยอย่าไปลูกผม
ใครที่ติดตามเมื่อวานนี้ไลฟ์สดเมื่อวานนี้เองนะคะ
ค่ะ
ถูกหวยกับไอทิศ
โอ้
แม่เป็นอะไร
ขอบคุณนะคะ
นิ้วสอง
พี่แอนขึ้นดึกอ๋อ
อ่ะน้องเพชรทำมือก่อนสองนิ้วก่อน
สองนิ้ว อ่ะแล้ว
พี่พลอย
พี่พลอยได้แล้ว
มาข้างแม่
ปอพี่เต้
พี่พลอยมาข้างแม่
ไป เชว่าพี่เต้ ยายเจ็บว่าชี
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะถูกเท่าไหร่ก็ได้ ขอให้โชคดีค่ะคนที่ถูกหวยถือว่าโชคดี
เพลงอะไรอ่ะ
<laughs> เขามีอะไรนั่งอยู่หลัง <laughs> อะไรนั่งอยู่บน <laughs> อาบิโบปาบิโบโบ
ถ่ายรูปก่อนไม่มีใครมาถ่ายรูปกับแม่เลย
พี่พลอยน้องเพชรจ๋า
รถทาง
อย่าไปชนรถลูกไม่ชนรถ
เฮ้ย ดูเวลาแค่เราซื้อเลย
โอ้คุณทัศพร เดี๋ยวจะทำอะไรไปฝากอ๋อค่ะ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ อ๋อจะเอาขนมไปให้เหรอคะขอที่อยู่ ก็ส่ง ที่บ้านยายก็ได้ค่ะเพราะว่ายายจะวิ่งวิ่งไปไปมามาอยู่นะคะ ช่วงนี้
บ้านนี้ก็ไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านอาร์ตก็ไม่ค่อยมีคนอยู่
ค่ะ ถ้ามันเจอฝนถ้าเขามาส่งบางทีมันไม่ได้เข้าไว้ในบ้าน
ไม่เปียกอ๋อนิดหน่อยนิดนึง
มันเปียก ไปส่งที่บ้านยายหนูดีกว่า
หนูยืนมาให้แม่ก่อนมันยืนครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
กินส่งที่ซัมซุงค่ะ เพราะว่ายายเขาจะเป็นคนรับ แล้วเขาก็จะโทรมาหายายแตน โอ้ไปนั่งอยู่กับตาแล้วคุณปะ
วางตกน้ำนะ เอาลูกบอลมาเตะนี่แล้ว
<laughs> เอาแล้วน้ำออกมาอะไรนั่น
น้ำฝน
โอ้ ฝนตกมั้งหัน ตกแล้วล้มเลยเนาะ
บรรยากาศดีมาก
เธอต้องไปตรงอยู่ตรงสระน้ำเนี่ยเธอจะเห็นสวยสีฟ้างามมากเลยแอน เนี่ย
พอดีอยู่เฮียนย่ำเหนียวเชีย
เออ เด็กหน่อยนักเรียนเวลารูปออกมาจะสวยมาก อยู่สระน้ำอ่ะ
สีสวยมาก
แสงย้ำเนี่ยเนาะไทยไทยน่ะนะ ขอบคุณค่ะตอนนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อก็หัวตะเข่าไปบังหันพ่อบอย พากันมาเต้นน้ำลูกบังหันหัวอะไร